ลองจินตนาการดูนะ คุณมีเงินมากมาย มีบ้านหลังใหญ่ มีทรัพย์สินเต็มไปหมด แต่บ้านที่เคยฝันถึงกลับเงียบเหงา ไม่มีใครมาคุย ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีใครสนใจว่าคุณจะอยู่หรือไป คุณหมดพลังไปกับการรักษาสิ่งของที่สะสมมา แต่กลับไม่มีความสุขเลย หรือบางคน ทำงานหนักมาทั้งชีวิต อดออมทุกบาททุกสตางค์เพื่ออนาคต แต่วันหนึ่ง ร่างกายไม่ไหวอีกต่อไป เงินในบัญชีเต็มเปี่ยม แต่ไม่มีแรงใช้ โอกาสที่จะทำสิ่งที่อยากทำหมดลงไปแล้ว เงินทองสำคัญไหม แน่นอนว่าเงินสำคัญ แต่ถ้าคุณห่วงสมบัติมากไป ถ้าคุณทำทุกอย่างเพื่อสะสมเงิน แต่ลืมดูแลตัวเอง ถ้าสุดท้ายชีวิตเต็มไปด้วยสมบัติ แต่หัวใจว่างเปล่า แบบนั้นยังเรียกว่าประสบความสำเร็จอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ สมบัติมีไว้ใช้หรือมีไว้ให้ทุกข์ หลายคนในตอนนี้อาจกำลังทำงานหนัก จนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ทุกวันเอาแต่คิดเรื่องหาเงิน เก็บเงิน แต่ลืมไปว่าสุขภาพก็ต้องดูแล จิตใจก็ต้องการพักผ่อน ห่วงสมบัติมากไปจนไม่มีความสุข มีของมากมาย แต่กลัวเสีย กลัวหาย กลัวโดนโกง กลัวลูกหลานไม่เห็นค่า สุดท้ายชีวิตมีแต่ความเครียด หวงเงินมากจนไม่กล้าใช้ เพราะกลัวหมด กลัวอนาคตลำบาก แต่สุดท้ายกลับไม่มีโอกาสได้ใช้เงินนั้นเลย ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อสะสมทรัพย์สิน แต่กลับไม่ได้ใช้ชีวิตจริงๆ สิ่งเหล่านี้กำลังทำให้คุณกังวลตลอดเวลา เหนื่อยแต่ไม่เคยพอ ใช้ชีวิตอยู่กับอดีตหรืออนาคต จนลืมใช้ชีวิตในปัจจุบัน ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนความคิดแล้ว 1. เข้าใจว่าสมบัติคือของนอกกาย ธรรมสอนว่าทรัพย์สินเป็นของนอกกาย ตายไปก็เอาไปไม่ได้ ซึ่งเป็นความจริงที่เราทุกคนต้องเผชิญ เพราะเมื่อถึงเวลาที่เราละโลกนี้ไป ไม่ว่าเราจะร่ำรวยเพียงใด เราก็ไม่สามารถนำทรัพย์สินไปด้วยได้ แม้แต่ชิ้นเดียว สิ่งเดียวที่ติดตัวเราไปคือผลกรรมที่เราได้ทำไว้ และจิตใจของเราว่าเป็นสุขหรือทุกข์ เงินทองซื้อทุกอย่างได้จริงหรือ เงินเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น ซื้ออาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย และสิ่งอำนวยความสะดวก แต่เงินไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง เช่น ความรักแท้ เงินอาจดึงดูดคนบางคนเข้ามา แต่ไม่สามารถซื้อความจริงใจ และความรักที่บริสุทธิ์ได้ สุขภาพที่ดี เราอาจใช้เงินรักษาโรคได้ แต่ไม่สามารถซื้อสุขภาพที่แข็งแรง หรืออายุที่ยืนยาวได้ ความสุขที่แท้จริง คนจำนวนมากมีเงินมากมาย แต่กลับไม่มีความสุข เพราะภายในใจเต็มไปด้วยความเครียด ความกังวล และความทุกข์ สมดุลระหว่างเงินทองและจิตใจ เราสามารถใช้เงินเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิตได้ แต่ต้องไม่ยึดติดจนทำให้จิตใจขาดความสงบ คนที่ให้คุณค่ากับเงินมากเกินไป อาจต้องแลกมาด้วยความเครียด การแข่งขัน และการเสียสละ สิ่งสำคัญในชีวิต เช่น ความสัมพันธ์กับครอบครัว สุขภาพ และเวลาส่วนตัว ลองถามตัวเองว่า ถ้าเรามีเงินมากมาย แต่ไม่มีความสุขเลย นั่นเรียกว่าชีวิตที่ดีจริงหรือ ถ้าเราต้องแลกความสงบในใจ กับกองเงินในบัญชี เราจะเลือกอะไร ข้อคิดจากธรรมะ ทางสายกลางคือคำตอบ พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง ทางสายกลาง หรือ มัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งหมายถึงการไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป เราไม่จำเป็นต้องละทิ้งเงินทอง แต่ต้องรู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์ และไม่ยึดติดจนทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ใช้เงินให้เป็น ให้เงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป็นเจ้าชีวิต ให้ความสำคัญกับจิตใจ ฝึกจิตให้สงบ รู้จักพอเพียง และไม่ไขว่คว้าสิ่งที่เกินจำเป็น สร้างความสุขจากภายใน ความสุขที่แท้จริงเกิดจากใจที่สงบ ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี 2. ฝึกใช้เงินเพื่อความสุขไม่ใช่แค่เพื่อสะสม หลายคนตั้งใจทำงานหนัก เพื่อเก็บเงินให้ได้มากที่สุด หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้นำมาใช้เพื่อความสุขในอนาคต แต่บางครั้ง อนาคตอาจมาไม่ถึง เพราะชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเอาแต่สะสมเงินโดยไม่เคยใช้มันเพื่อสร้างความสุขให้ตัวเองเลย เงินที่มีก็อาจไม่มีค่าอะไรเลย เงินที่มีค่าคือเงินที่ทำให้เรามีความสุข เงินไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่เป็นทรัพยากรที่เราควรใช้เพื่อเติมเต็มชีวิต และทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า ไม่ใช่เพียงเก็บไว้เพื่อดูยอดเงินที่เพิ่มขึ้น แต่ไม่เคยนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่ารอให้แก่แล้วค่อยใช้ เพราะบางทีอาจไม่มีโอกาสแล้ว หลายคนคิดว่า ไว้แก่ก่อนค่อยเที่ยว หรือตอนนี้ต้องเก็บเงินก่อน เดี๋ยวค่อยให้รางวัลตัวเอง แต่บางครั้งเมื่อถึงเวลานั้น สุขภาพอาจไม่แข็งแรงพอที่จะเดินทางไปเที่ยว อาจไม่มีแรงกินอาหารอร่อยๆ ที่เคยอยากกิน อาจไม่มีความกระตือรือร้นจะใช้ชีวิตอย่างที่เคยฝันไว้ ดังนั้นจงใช้เงินให้สมดุลกับชีวิตปัจจุบัน อย่ารอจนสายเกินไป ใช้เงินในสิ่งที่เติมเต็มหัวใจ เงินที่ใช้แล้วทำให้ชีวิตเรามีความสุขและความหมาย คือเงินที่มีค่าที่สุด ลองใช้มันเพื่อ พาตัวเองไปเที่ยวในที่ที่อยากไป การเดินทางเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิต ได้ประสบการณ์ ได้เจอวัฒนธรรมและผู้คนที่หลากหลาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินซื้อได้ แต่ความทรงจำและความสุขจากการเดินทางจะติดตัวเราไปตลอด กินอาหารดีๆ ที่ตัวเองชอบ การได้กินของอร่อย ไม่ใช่แค่เติมพลังให้ร่างกาย แต่ยังเติมเต็มความสุขให้จิตใจ ไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป แค่เป็นสิ่งที่เราชอบและทำให้เรารู้สึกดี ซื้อของที่ทำให้เรามีความสุข บางครั้งการใช้เงินซื้อของที่เรารัก เช่น หนังสือดีๆ เสื้อผ้าสวยๆ หรือของสะสมที่ชอบ ก็ช่วยเติมเต็มจิตใจได้ ให้รางวัลตัวเองบ้าง หลังจากเหนื่อยมาทั้งชีวิต อย่าทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง ชีวิตไม่ควรมีแค่หาเงิน แต่ควรหาความสุขด้วย เราทำงานเพื่ออะไร ก็เพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหม งั้นก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง ไม่ใช่รอจนไม่มีแรงใช้ อย่าปล่อยให้เงินมีค่าแค่ในบัญชี แต่ไม่เคยทำให้ชีวิตมีความหมาย เงินควรเป็นเครื่องมือช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องใช้ทั้งชีวิตไล่ตาม โดยไม่ได้ใช้มันเลย จงหาสมดุลระหว่าง เก็บและใช้ เก็บเพื่ออนาคตแต่ก็ต้องใช้เพื่อความสุขของปัจจุบันด้วย 3. หยุดเปรียบเทียบ และกำหนดความสุขด้วยตัวเอง ในยุคที่โซเชียลมีเดียทำให้เราเห็นชีวิตของคนอื่นตลอดเวลา หลายคนเผลอนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เช่น เห็นเพื่อนมีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู หรือเดินทางเที่ยวรอบโลก แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ หรือยังรวยไม่พอ แต่จริงๆ แล้ว เราต้องการเงินมากแค่ไหนถึงจะพอ เงินมากแค่ไหนถึงจะทำให้เรามีความสุข เราไม่จำเป็นต้องรวยที่สุดในโลก แต่เราต้องมีความสุขที่สุดในแบบของเราเพราะ คนบางคนมีเงินมากมาย แต่ทุกข์เพราะกลัวเสีย คนที่มีเงินเยอะอาจใช้ชีวิตอยู่กับความเครียด กลัวขาดทุน กลัวถูกโกง หรือแม้แต่กลัวคนอื่นมาหวังผลประโยชน์จากตัวเอง บางคนมีเงินไม่มาก แต่ใจเขาอิสระและมีความสุข คนที่ไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่มีชีวิตที่เรียบง่าย ใช้เงินพอประมาณ และมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี อาจเป็นคนที่มีความสุขที่สุด อย่ากำหนดความสุขจากมาตรฐานของคนอื่น หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะเราขาดอะไรจริงๆ แต่เป็นเพราะเรารู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอเมื่อเทียบกับคนอื่น ความจริงคือชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เป้าหมายของเรากับของคนอื่นก็ไม่เหมือนกัน ลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันมีเงินมากกว่านี้ จะมีความสุขขึ้นจริงๆไหม หรือที่จริงแล้วฉันมีความสุขอยู่แล้ว แต่ฉันไม่เห็นมัน บางครั้งเราตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก โดยคิดว่าต้องมีเงินมากกว่านี้ถึงจะมีความสุข แต่เมื่อถึงจุดนั้นจริงๆ กลับพบว่าเรายังไม่พอใจ เพราะไปเปรียบเทียบกับคนที่รวยกว่า วนลูปไปเรื่อยๆ เงินสำคัญ แต่ความสุขสำคัญกว่า เงินช่วยให้ชีวิตดีขึ้น เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น มีบ้านดีๆอยู่ กินอาหารดีๆ ได้รับการรักษาพยาบาลที่ดี แต่เงินไม่ใช่ทุกอย่าง ความสุขเกิดจากใจที่พอ ไม่ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ ถ้าใจไม่รู้จักพอ เราก็จะไม่มีวันมีความสุข แต่ถ้าเรารู้จักพอและรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามี เราจะพบว่าความสุขอยู่ใกล้กว่าที่คิด อย่ารอให้รวยก่อนแล้วค่อยมีความสุข หลายคนคิดว่า ถ้าฉันมีเงินเยอะกว่านี้ฉันจะมีความสุข แต่จริงๆแล้ว เราสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่จำเป็นต้องรอให้รวยก่อน 4. ฝึกปล่อยวาง ห่วงใจตัวเองให้มากกว่าสมบัติ หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตไล่ตามเงินทองและทรัพย์สิน โดยคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่ลืมไปว่าสุขภาพกายและใจ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด หากเราไม่ดูแลมัน วันหนึ่งเงินมากแค่ไหนก็ไม่สามารถซื้อความสุขและสุขภาพคืนมาได้ ลองเปลี่ยนมุมมองดู ถ้ามีเงินแต่ไม่มีแรงใช้ จะมีไปทำไม เราทำงานหนักเพื่อหาเงิน แต่ถ้าสุดท้ายร่างกายอ่อนแอ ไม่มีแรงเดินทางไปเที่ยว หรือแม้แต่ไม่มีเรี่ยวแรงจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เงินที่สะสมไว้ก็อาจไม่มีความหมาย ถ้ามีบ้านหลังใหญ่ แต่ไม่มีความสุข จะอยู่ไปเพื่ออะไร บ้านที่ใหญ่โตอาจเป็นเพียงกรงขัง หากข้างในเต็มไปด้วยความเครียด ความเหงา และความกังวล คนที่มีบ้านเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ อาจมีชีวิตที่มีค่ามากกว่า ถ้ามีทรัพย์สินมากมาย แต่ต้องเครียดและกังวลทุกวัน แบบนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จจริงๆหรือ บางคนมีเงินมากมาย แต่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกังวล กลัวขาดทุน กลัวโดนโกง หรือแม้แต่กลัวว่าวันหนึ่งจะสูญเสียทุกอย่าง แล้วแบบนี้เรียกว่าความสำเร็จจริงๆหรือ เริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ แทนที่จะทุ่มเททุกอย่างให้กับการหาเงินเพียงอย่างเดียว ลองให้ความสำคัญกับตัวเอง และคนที่รักบ้าง ใช้ชีวิตให้เต็มที่ ออกไปสัมผัสโลกกว้าง ทำสิ่งที่อยากทำ เที่ยวในที่ที่อยากไป กินอาหารที่ชอบ และไม่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปอย่างไร้ความหมาย ปล่อยวางความกังวล เราควบคุมทุกอย่างไม่ได้เสมอไป บางอย่างถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามทางของมัน อย่าให้ความกังวลมาทำลายความสุขในชีวิต ให้เวลากับตัวเองและคนที่รัก อย่าปล่อยให้ชีวิตยุ่งจนลืมให้เวลากับครอบครัวและคนสำคัญ บางครั้ง ช่วงเวลาที่มีความหมาย มีค่ามากกว่าเงินทองที่หาได้ทั้งชีวิต ทำสิ่งที่ทำให้หัวใจมีความสุข ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเพียงอย่างเดียว บางครั้งสิ่งเล็กๆ อย่างการฟังเพลงที่ชอบ อ่านหนังสือดีๆ หรือใช้เวลากับคนรัก ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ชีวิตมีความหมาย ถ้าตอนนี้คุณอายุ 70 ปี มองย้อนกลับไป คุณอยากให้ตัวเองใช้ชีวิตแบบไหน อยากมีความทรงจำดีๆ หรือเสียใจที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ต้องการ ถ้าตอนนี้คุณยังมีแรง มีโอกาส ทำไมไม่เริ่มใส่ใจตัวเองบ้าง อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไป โดยไม่ได้ดูแลตัวเองหรือทำสิ่งที่มีความหมาย สมบัติจะอยู่กับคุณตลอดไป หรือสุดท้ายต้องปล่อยวางอยู่ดี ทุกอย่างล้วนชั่วคราว แต่ความสุขที่แท้จริงจากชีวิต คือสิ่งที่ติดตัวเราไปจนวันสุดท้าย อย่ารอให้ถึงวันที่สายไปแล้วต้องมานั่งเสียใจว่า รู้งี้ฉันน่าจะใช้ชีวิตให้มีความสุขตั้งนานแล้ว ชีวิตของเรามีค่ามากกว่าสิ่งของที่เราครอบครอง อย่าห่วงสมบัติจนลืมให้คุณค่ากับตัวเอง เงินมีไว้ใช้ ไม่ใช่ให้ทุกข์ สมบัติมีไว้เติมเต็มชีวิต ไม่ใช่ให้ชีวิตต้องเสียไปกับมัน ใช้ชีวิตวันนี้ให้คุ้มค่า ก่อนที่เวลาจะไม่เหลือให้เราอีก ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณฉุกคิดอะไรบางอย่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และเพื่อให้คุณไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ มีจิตใจที่สงบ ไม่ทุกข์กับเรื่องสมบัติมากเกินไป และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกวัน